โอ้ย เฮ้ยอันนี้หล่อนะ แล้วอะไรรู้ไหม มันบดเองในตัวด้วยครับท่านผู้ชม นี่ ดูก่อนความงดงามสวยเลยตั้งอยู่ในบ้าน Quick Mill Pegaso Black หล่อป่ะ โอ้ใส่สายดินได้ด้วยนี่ เรียบร้อยเสียบได้เลยครับผมแล้วก็นี่มาปุ๊บเสร็จจุน้ำได้เท่าไหร่ครับเนี่ยน่ารัก
1.8 ลิตรครับ
1.8 ลิตรน่ารักน่ารักเอาเติมเองนะอันนี้ข้อดีของตัวนี้บอกเลยมันรวมหมดแล้วก็คือมีเครื่องบดในตัว แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าจุดขายเขาคืออะไรฮะตัวนี้
เล่น pressure ได้
ไม่เลยไม่เชื่อได้ด้วย เครื่องโอ้โห
เป็น PID ด้วย
PID คืออะไรอธิบายให้หน่อย PID
ปรับอุณหภูมิเวลาชงนะฮะใช่ครับ
ก็คือว่าปรับสูงต่ำได้ด้วยกับเครื่อง home use น้อยตัวที่จะมีนะ
ใช่ครับใช่
กับราคานี้ผมว่าคุ้มเพราะว่ามันเมื่อไหร่เราเล่น pressure profile ได้เราสามารถปรับรสชาติได้อนันต์จากกาแฟแก้วนั้นเลยแหละวิธีการปรับเบอร์บดเขา เอาไว้นี่เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย tamp เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับตัว tamp
เฮ้ยมี tamp ด้วย
นะ มี tamp ให้
สุดยอดนี่มาดูข้างในครับว่ามีอะไรให้บ้าง นี่เลย เป็นแบบสามหูเนาะ สองทางก็มีให้แล้วมี by filter มี1 cup 2 cup แล้วก็มี tamp ให้เล็กๆนะฮะที่ล้างหัวบุ๊ก
แปรงทำความสะอาดนะฮะ
มีแค่นี้โอเค
ครับ
20-30 นาทีนะเครื่องน้อยหน่อย
ใช่ครับต้องใช้งานทุกอย่าง ใช่
แต่มันครบเลยจริงๆนะมีเครื่องบดเล่น pressure profile ได้แบบปั๊มสั่นนะบอกก่อนการเล่น pressure ของมันยังไงนะฮะเราเปิดไป9บาร์แล้วเราหลีมันใช่ไหม
พอทำช็อตตัวปั๊มมันจะมา pre ที่2บาร์ก่อน
มี pre-fusion ในตัวด้วย auto ให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่
แล้วไงต่อ
ประมาณ2วิ
ประมาณ2วิ
และอยู่ช่วงนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราปิดวาล์วไว้นี่คือวาล์วแรงดันแล้วกันตรงนี้
นี่ นี่ว่าที่ steam
ไม่ใช่ชื่อ steam
เอานี่ไม่ใช่ steam
ใช่ครับ
แล้วมี steam ลงไหมรุ่นนี้
มีครับก็คือมันจะเป็นสวิตช์ทางเดียวปุ๊บแล้วก็กด
อ้าวมีด้วย อ๋อเอ้ยโคตรเจ๋ง
steam ตรงนี้ ใช่
ผมแรกผมคิดว่าที่ steam อ๋อที่เล่น pressure profile พอไปขึ้นไป9บาร์แล้วไงต่อ
ถ้าเราจะสกัดอยู่ที่9บาร์ตลอดเลยก็ได้แต่ว่าถ้าเราใช่ครับถ้าเราอยากลดแรงดันเราก็ค่อยๆ
ก็ได้ก็ปัดไปเลย รีเอา
หลีเอาใช่ครับ
จี๊ บจุดขายเขาครับผมท่านผู้ชมเอามาฟังเสียงบทก่อนไหม
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรครับปรับอะไร
ปรับเวลาการบดนะครับ
โอ
โอ้เค
ปรับให้มันตกตามที่เราจะเอากี่กรัมก็ตั้งไว้ได้ด้วย
ใช่ครับ
เจโซ เยโดนี่เข้ารายการได้ใช่ไหม
อันนี้ครับก็คือมันเป็น thermo box นะครับอุณหภูมิค่อยๆวิ่งขึ้นอันนี้คืออุณหภูมิ อันนี้คือเซต PID นะครับสูงสุดอยู่ที่115องศา
ความร้อนเนี่ยนะ
ใช่ครับต่ำสุดอยู่ที่92องศาเซลเซียส
แสดงว่าระหว่างช็อตเนี่ยเรามาตั้งอย่างเงี้ยอ่ะช่วงนี้ระหว่างช็อตได้เลยปะ
อันแนะนำกดปรับก่อนใช่ปรับก่อน
ตั้งไปเลยดีกว่า ไม่ใช่แบบอยู่ๆสกัดอยู่90กูอยากจะลด80ไม่ได้ไม่ควรดีกว่า
ไม่ควร
มันทำได้แต่ไม่ควร
ใช่ มันทำได้ไม่ควร
จะเอาโหดเกินไปแล้ว
นี่ครับ
ปรับอุณหภูมิปรับเวลาบด
97 ใช่ โอเค
แต่บอกก่อนทุกอย่าง manual นะเพราะว่ามันไม่มีแบบตั้งไดดูดน้ำ
ใช่ครับ
มีเอาน้ำร้อนออกมาได้ด้วยไหม
อันน้ำร้อนได้ครับ
ต้องสวิตช์มันตรงนี้ก่อนแล้วน้ำร้อนก็ออกมารูเดิมเหรอ
ใช่ ใช่ครับความเท่ของมันที่ผมชอบนะฮะ ความเท่ของมัน
วินเทจเนี่ย
กดทีนึงปุ๊บ
เฮ้
2 วิกดทีนึงนะครับ อีกทีนึงปึ๊กปึ๊ก
ได้เป็นสองช็อตเหรอ
เป็น4 วิใช่
อ๋อมันตั้งอย่างนี้ได้ด้วย
ทีเดียว
ทีเดียว2 วิ4 วิ
4 วิ
แล้วมีมากกว่านี้ไหมอ่ะ ไม่ได้แล้วอันนี้ก็คือตั้งเวลาเลย
เวลาบดเลยใช่ครับ
อย่างเช่นสมมติว่าเราจะเอา20 กรัมเลย
20 กรัมเราก็ต้องดูว่าเวลาเนี้ยมันออกมา 20ไหม
อ๋อเจ๋งว่ะ
ตัวนี้น้ำร้อน
อ๋อนั่นเดี๋ยวดูซิเอาสกัดแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วนี่
เนี่ยครับนี่คือเปิดสุดเลยนะ อันนี้คือไม่มีแรงต้านของกาแฟ อันนี้ผมปิด
นี่เล่น pressure profile ครับเผื่อบดเสียเบอร์บดแบบว่าไหลเร็วแล้วก็โฮได้
อันนี้คือตอนทำนะที่ผมบอกว่ามันมี pre
อ่า
ปึ๊บ
ต้องมีกาแฟเข้าไปก่อนอ่ะใช่ไหมต้องช่วยหน่อย
เนี่ยครับ
เนี่ย
P 2 วิประมาณ
2 วิแล้วคราวนี้ก็ ramp ไปเรื่อยๆถึง9บาร์แต่นี่บาร์มันไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่มีกาแฟแล้วขอดู steam หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ อันนี้เป็น thermo box นะครับไม่ใช่ปั๊มเกียร์โอเค
เราก็ต้องปรับมาก่อน
นี่ครูทัศน์นะครับ
ครูทัศน์ด้วย
ครูทัศน์อีกตั้ง steam ก็คือปุ่มนี้นะครับอันนี้ปุ่มนี้จะเป็นน้ำร้อนนะน้ำร้อนเห็นไหมน้ำร้อน
ครับผม เอ้ย
น้ำร้อน
เออ อ๋อแล้วก็ปรับ pressure ได้ด้วย
อ๋อไม่ได้ครับ
โอเค
นี่น้ำร้อนนะฮะ
คันนี้ steam เอามาแล้ว โอเคครับอ้าวโอ้ยอย่างแรงเลยก็ต้องรอหน่อย
รอนิดนึงครับ
เพราะมันเหมือนกับจะทำงานอะไรฝั่งไหน คุณต้องเลือกอะไรสักอย่างเลย
ใช่
ก็แสดงว่าสกัดพร้อมจะ steam เลยไม่ได้
ไม่ได้
มันก็จะเทพเกินไปแล้ว เพราะมันใช้หม้อต้มเดียว แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว อย่ามาลองชิมรสชาติกันในคลิปหน้าแล้วกันครับผม และโปรดอย่าลืมว่าโอกาสกาแฟมันเลือกสนุกได้แล้วก็แดกกันเซ่